ไปแน่ไปแน่
ออกแล้วออกแล้ว
มาล่อเฉย
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ รอมันออกนะรอมันออกนะรอมันออก
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ยิงเลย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 
ล่ำ เออ
ตายตายไม้ตาย
ชุดเสืออยู่ในรถเรา
งัดงัดงัด
ตาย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 หมดปะตายหมดปะ
สองคนอ่ะ
เก็บมัน
ตายตายตาย
ตายตายตาย
พอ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 
งัดงัดงัดเร็วเร็วเร็ว
มาตลบหลังเรานะ
บานาน่าบานาน่าตายบานาน่าตาย
อยู่ตรงนี้ป่ะ
อ๋อเห็นแล้ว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 มีคนกินมีกินลี่ขาวอยู่
ใช่เหรอ
ใช่
ข้างนอกเหรอ
ใช่ เตะตาย ใบไผ่ใบไผ่ใบไผ่
มันยังจะเอาแบบเอาปืนออกมาบวกกับเราเนาะนี่แหละที่แบบมันมากี่คนผมก็เก็บหมดมันเป็นอย่างนี้แหละ มีคนข้างหลัง โอ้โหแม่งเอ้ยตายเลย
เออผมส่องผมตกให้
มันไอเอเคมันติด semi เด็กเลยโดนยิง
ตายใบไผ่ตาย
ไม่เห็นไม่เห็น มันหมอบใต้ต้นไม้เลย
เฮ้ย เอาปีด
บานาน่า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 สองจ่าไปรู้ศพไปรู้ศพเร็วเร็ว
ไหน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 
นั่นน่ะ
ไปเดี๋ยวผม cover ไปเลย
ไปเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออไปเลยไปเลยไปเลยเคมคิวด้วย